สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับมากับเมนูอาหารคลีนครับ เป็นโจ๊กไข่ขาวนะครับ ใส่ไก่นะครับ แล้วก็มีผักด้วย เป็นสูตรของ djpoom นะครับ เอาลองมาทำดูแล้วก็ของผมก็ใส่ผักใส่นุ่นใส่นี่ลงไปนะครับ ก็มีไข่ขาวครับ ไข่ขาวสำเร็จรูปหรือจะเป็นไข่ขาวที่แยกเองจากไข่ไก่ก็ได้นะครับ ปริมาณก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ ผมมีผักในตู้เย็นก็มีแครอทครับ จะใส่ด้วยเห็ดหลินจือนะฮะ แล้วก็มีไก่อกไก่นะครับ เดี๋ยวพวกสามอย่างนี้เอาไป อันนี้เดี๋ยวเอาไปลวกก็ได้ครับ ให้เขาสุก อันนี้เอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ให้เขาสุก แล้วก็เดี๋ยวมาฉีกเป็นไก่ฝอยก็ได้ หรือจะหั่นเป็นไก่ชิ้นๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองทำดูนะครับ พอน้ำเดือดเราก็เอาลงไปลวกเลยนะครับ จะใส่ไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ เห็ดกับแครอทนะครับ รอให้เขาสุกก็ตักขึ้นครับ นี่ครับ ไก่เราไปเข้าไมโครเวฟสักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ได้สภาพนี้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เราได้ไก่ฉีกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลวกเรียบร้อย แล้วก็ผักลวกเรียบร้อยแล้ว ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งน้ำอีกรอบนะฮะ ให้เดือดจัด หรือจะเอาเป็นน้ำจากกระติกน้ำร้อนก็ได้นะครับ นี่ครับ พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำเทใส่ในชามที่เราต้องการปรุงได้เลยนะครับ สัดส่วนเนี่ยให้ไข่ขาวเยอะกว่าน้ำนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ต้องลองกะดูนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไข่ขาวกันครับ ครับ ใส่ไข่ขาวลงไปเลยครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากันครับเราเอาเข้าเตาไมโครเวฟกันนะครับ ต้องสังเกตเขาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ให้เขาเดือดพล่านลงมา เดี๋ยวมันจะเลอะไมโครเวฟนะครับ กดทีละหนึ่งนาทีก็ได้ครับ หนึ่งถึงสองนาทีก็ได้ครับ นะครับ ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นโจ๊กลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวไปแต่งจานกันครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทานกับซอสแม็กกี้หรือพริกไทยด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่จืดจนเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ลองทำดูครับ ง่ายมากเลยครับ สวัสดีครับ